สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ สาระสนุกกว่าที่คุณคิดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ ห้า ประเทศนะครับ ที่ใช้เวลาในการตั้งรัฐบาลนานที่สุดในโลกนะครับ ก็ต้องบอกว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนั้น การจัดตั้งรัฐบาลจากผู้แทนที่ประชาชนเลือกเข้ามา เป็นหัวใจของระบบประชาธิปไตยแบบมีผู้แทนนะครับ ตามหลักธรรมเนียมสากลแล้ว ทั้งโลกจะให้เกียรติพรรคที่สสถูกเลือกเข้ามามากที่สุดจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ ถ้าหากจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จก็จะเรียกว่าเป็นรัฐบาลแบบพรรคเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดหากเสียงไม่พอตั้งรัฐบาลก็จะไปเจรจากับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์แนวความคิดแบบเดียวกันมาจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เรียกว่ารัฐบาลพรรคผสมนะครับ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์และเงื่อนไขขัดแย้งกันชนิดที่เรียกว่าอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าสูญญากาศทางการเมืองขึ้นนะครับ และนี่คือ หก ชาติที่ใช้เวลาในการจัดตั้งรัฐบาลมากที่สุดในโลก ไปติดตามรับชมกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีประเทศไหนและมีประเทศไทยด้วยหรือเปล่า ติดตามรับชมกันครับ สตาร์ทกันที่อันดับ ห้า นะครับ นั่นก็คือประเทศสวีเดนนะครับ ใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันครับ เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เมื่อพรรคโซเชียลเดโมแครตชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนที่ต่ำที่สุดนะครับ ทำให้ต้องมีการร่วมลงคะแนนเสียงกับกลุ่มฝ่ายซ้ายอื่นๆ ซึ่งอยู่คนละขั้วนะครับ จนอยู่ที่ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พรรคอันดับสองนั้นรวมคะแนนได้ สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มากพอที่จะทำให้พรรคโซเชียลเดโมแครตจัดตั้งรัฐบาลได้ ใช้เวลาเจรจาต่อรองเจรจาต้าอวยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันนะครับ จนรัฐสภามีมติให้ผู้นำพรรคโซเชียลเดโมแครตนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ เป็นการตัดปัญหาการเลือกตั้งที่หาข้อสรุปกันไม่ได้ ถ้าเกิดจะถามกันนะครับว่าในโลกนี้มีการให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ นอกจากประเทศไทยแล้วในยุคสมัยรัฐ อ่า หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ ก็คือประเทศสวีเดนนี่แหละครับที่มีรัฐบาลจากเสียงข้างน้อยนะครับ ตามมาต่อกันเลยนะครับ อันดับสี่นะครับ ประเทศเยอรมนีครับ ใช้เวลาในการตั้งรัฐบาล หนึ่งร้อยสามสิบหก วันนะครับ โดยประเทศเยอรมนีเกือบจะต้องเลือกตั้งใหม่แล้วนะครับ เป็นการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เมื่อนางอังเกลาแมร์เคิลนะครับ ผู้นำพรรค ซี ดี ยู ชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าต่ำมากจนจะต้องจัดรัฐบาลร่วมกับพรรค เอส ดี พี นะครับ ซึ่งได้ที่นั่งมาเป็นอันดับสอง คุ้นๆไหมครับ เหมือนกับในเมืองไทยเลย แต่การเจรจาก็ล้มเหลวหลายครั้งนะครับ เนื่องจากนโยบายไม่ตรงกันหลายเรื่อง โดยนางเมเคิลเนี่ยนะครับ ใช้เวลาเจรจานานถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก วันนะครับ สุดท้ายทางออกนะครับ นายกรัฐมนตรีหญิงเหล็กคนนี้ต้องยอมยกกระทรวงสำคัญอย่างกระทรวงการคลัง กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงแรงงานนะครับ ให้กับพรรค เอส ดี พี กินระยะเวลาในการเจรจานานกว่า สี่ เดือน และถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่นานที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ของเยอรมนีด้วยนะครับ แต่ด้วยการนำของนางอังเกลาเมเคิลนะครับ ก็ต้องถือว่าโดดเด่นมาก โดยถือว่าเป็นผู้นำ อี ยู ที่มีความเข้มแข็งและก็มีทักษะประสบการณ์ในการเจรจาต่อรองสูงคนหนึ่งของประเทศเยอรมนีกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อันดับ สาม ประเทศที่ใช้เวลาในการตั้งรัฐบาลนานที่สุดแล้วนะครับ อันดับ สาม นั่นก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ใช้เวลาในการตั้งรัฐบาล สองร้อยยี่สิบห้า วันครับผม หรือเกือบ เจ็ด เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลสี่พรรคผสมของเนเธอร์แลนด์ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างมากนะครับ เนื่องจากมีทั้งพรรคสายเสรีนิยม พรรคอนุรักษ์นิยมนะครับที่ส่งเสริมสิทธิกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ ในขณะที่บางพรรคนั้นไม่สนับสนุนให้มีการแต่งงานของเพศเดียวกัน ก็ต้องถือว่าวุ่นวายพอสมควรแล้วนะครับ โดยใช้เวลาเวลาในการผสมรัฐบาลนานกว่า สองร้อยยี่สิบห้า วันนะครับ แถมก็มีเสียงข้างมากเกินกว่าเสียงข้างน้อยเพียงแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นนะครับ ในขณะที่มีการเมืองร่วมกันกว่า สิบสาม พรรคในรัฐสภานะครับ ก็ต้องบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์นี้ค่อนข้างบันเทิงกันเลยทีเดียวนะครับ ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานั้นต้องมาจัดรัฐบาลร่วมกัน แล้วไม่รู้จะอยู่รอดหรือเปล่า ไปติดตามกันนะครับว่าอันดับสองของประเทศที่มีการจัดตั้งรัฐบาลนานที่สุดคืออะไร ประเทศต่อไปนะครับก็ยังอยู่ในทวีปยุโรปนะครับ โดยประเทศที่ใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลนานที่สุดอันดับสองคือประเทศสเปนครับ ใช้ระยะเวลาถึง สามร้อยสิบห้า วันนะครับ อีกนิดนึงก็จะข้ามปีกันแล้ว โดยการจัดตั้งรัฐบาลยาวนานของรัฐบาลสเปนนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ การเลือกตั้งไม่สามารถหาทางออกได้ เนื่องจากพรรคประชาชนสเปนนะครับ ซึ่งเป็นสาย conservative หรือว่าอนุรักษ์นิยมนะครับ ชนะคะแนนแต่ไม่สามารถควบคุมเสียงข้างมากในสภาได้นะครับ ที่มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ที่นั่งจาก สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งนะครับ ส่วนกลุ่มพรรคการเมืองอื่นๆ ก็มีท่าทีต่อต้านการเมืองรูปแบบเดิมๆนะครับ จนถึงภาวะทางตันและก็เกิดสุญญากาศทางด้านการเมืองนะครับ พรรคประชาชนสเปนพยายามเจรจากับพรรคการเมืองอื่นๆอยู่หลายครั้งแต่ก็ล้มเหลวนะครับกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็ปาไป สามร้อยสิบห้า วันเหลือเกือบหนึ่งปีกันเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่า มาจากสาเหตุการที่จะแยกตัวออกของรัฐกาตาลุญญานะครับ ถ้าเกิดใครเคยติดตามดูจะพบว่าประเทศสเปนนั้นประกอบไปด้วยรัฐต่างๆนะครับ และรัฐเหล่านี้ก็ต้องการแยกตัวออกเป็นเอกราชนะครับ นั่นเป็นสาเหตุทำให้การเจรจาระหว่างพรรคการเมืองต่างๆนั้นใช้เวลานานเกือบข้ามปีนะครับ เราไปติดต่อเราไปติดตามกันดูนะครับว่าอันดับหนึ่งนั้นจะเป็นประเทศอะไรใช่ประเทศไทยหรือเปล่า มาถึงอันดับหนึ่งของประเทศที่ใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลนานที่สุดในโลกนะครับ ก็ยังอยู่ในทวีปยุโรปเช่นเดียวกัน โดยใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลนานเกือบ สอง ปีนะครับ หรือว่า ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วัน ประเทศนี้ก็คือประเทศเบลเยียมครับ ประเทศเบลเยียมเป็นประเทศที่ใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลนานที่สุดในโลกนะครับ นานถึงขนาดมีบันทึกในหนังสือ Guinness Book World Record กันเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เหตุผลที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะความแตกต่างทางด้านนโยบายของพรรคการเมือง ระหว่างฝ่ายเฟมินิสต์และฝ่ายฟรองโคโฟนนะครับ ความวุ่นวายมาจากประเทศนี้มีภาษาทางการถึง สาม ภาษานะครับ ได้แก่ฝรั่งเศส ดัช และเยอรมัน ประชาชนก็แยกกันตามภาษาที่พูดนะครับ แยกออกเป็น สาม ภาคการปกครอง นั่นก็คือเมืองหลวงบรัสเซล เฟลมิช แล้วก็วาลูน โดยพรรคเฟมินิสต์นั้นฐานเสียงใช้ภาษาดัตช์นะครับ มีประชากรประมาณ เจ็ด ล้านคน และเป็นที่ตั้งของเมืองบรัสเซล ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ ส่วนพรรคการเมืองพรรคฟรองโคโฟนนะครับ ฟรองก็คือประเทศฝรั่งเศส ก็ต้องรู้อยู่เลยครับว่าฐานเสียงนั้นเป็นผู้คนที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสในประเทศเบลเยียมนะครับ มีประชากรประมาณ สี่ ล้านคนอยู่ในภาคการปกครองวาลูน สองพรรคนี้นะครับ ถือว่าอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ เพราะพูดคนละภาษาจริงๆ อันหนึ่งก็พูดภาษาฝรั่งเศส อันหนึ่งก็พูดภาษาดัชนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายทั้งสองพรรคนี้แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับ โดยในการปฏิรูปประเทศของประเทศเบลเยียมนั้น จากฝั่งเฟมินิสต์นั้นต้องการกระจายอำนาจสู่การปกครองท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่ฝั่งฟรองโคโฟนนั้นต่อต้านการกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลาง และต้องการรวบรวมทุกอย่างนั้นเข้ามาอยู่ในศูนย์กลาง แต่ก็มีเรื่องยุ่งยากกว่านั้นนะครับ เนื่องจากเขตเมืองหลวงบรัสเซล ฮานลี แล้วก็วีโอดีนะครับ หรือที่เรียกว่าเขตการปกครอง บี เอช วี มีประชากรที่พูดทั้งดัชและฝรั่งเศส ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำให้คนที่พูดฝรั่งเศสนั้น สามารถที่จะเลือกผู้แทนฝั่งตรงกันข้ามได้ โดยพรรคการเมืองก็เสนอให้เมืองทั้งสามนั้น แยกตัวออกการตามภาษาที่ใช้ในการสื่อสารจนเรื่องบานปลายไม่รู้จบนะครับ การเจรจาก็ต้องบอกว่าล้มเหลวกันเลยทีเดียว เนื่องจากฝั่งหนึ่งจะให้แยก ฝั่งหนึ่งจะให้รวมออก แต่ก็มีฮีโร่ขี่ม้าขาวนะครับ นั่นก็คือกษัตริย์อัลแบร์ที่สอง ได้แต่งตั้งตัวกลางเข้ามาตกลงข้อตกลงผีเสื้อ หรือว่า Butterfly Agreement นะครับ แบ่งเขตเมืองหลวงบรัสเซลเป็นเขตการเมืองที่อิสระ และเมืองฮันลีและวีโอดีอยู่ภายใต้ปกครองของพรรคเฟมินิสต์นะครับ ประเทศเบลเยียมที่เป็นประเทศที่ก็ต้องบอกว่ากระจายการปกครองอย่างมากแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ขนาดมีรัฐบาลที่ปกครองตัวเองตามภาษาที่พูด และก็มีรัฐบาลกลางเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเช่นเดียวกันในประเทศไทยกันเลยนะครับ แม้ว่าประเทศนี้จะแตกต่างสุดขั้ว แต่ก็มีระบบกษัตริย์ที่โยงคนทั้งชาติเอาไว้นะครับ แล้วก็สถาบันแห่งนี้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญนะครับ ที่สามารถชี้ขาดให้กับประเทศเบลเยียมได้จนรอดพ้นวิกฤตนะครับ ความโชคดีแบบหนึ่งของประเทศเบลเยียมก็คือข้าราชการไม่อินกับการเมืองนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด แม้ไม่จะมีรัฐบาลกลางก็ตาม ระยะเวลาเกือบ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ต้องถือว่านานที่สุดในโลกนะครับ ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ชาติที่ใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลนานที่สุดในโลก โชคดีครับที่ไม่มีชื่อของประเทศไทยเราติด แต่ก็กลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับ การเลือกตั้งล่าสุดของเรานั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หากนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ปาไป แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เรายังไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ และก็ยังไม่ติด top five ประเทศที่ใช้ระยะเวลานานที่สุดนะครับแต่ก็มีคนไทยบางกลุ่มนะครับ บอกว่าต้องรอให้สวหมดวาระก่อนถึงจะจัดตั้งรัฐบาลได้ ผมไปหามาแล้วนะครับ วันที่สวหมดวาระก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หากนับตั้งแต่วันเลือกตั้งจนถึงวันที่สวครบกำหนดก็จะกินระยะเวลาทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหก วันนะครับ แล้วก้าวมาอยู่เป็นอันดับสองของโลกของประเทศที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้นานที่สุดในโลกนะครับ ผมก็หวังว่าอย่าให้ประเทศไทยเหล่านั้นต้องติดในลิสต์นี้เลยนะครับ และก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คนไทยต้องหันหน้ามารักสามัคคีจับมือกันสลายทุกสีนะครับ ถือเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญนะครับ เหนือดีลลับโปรแรงของคนแค่บางกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับ ชอบคอนเทนต์แบบนี้กันไหมครับ ถ้าเกิดชอบกดติดตามช่องของผม กดคนลังซับเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ นอกเหนือจากคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในปัจจุบันแล้ว เรายังมีคลิปแนวอื่นๆให้ทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ แล้วก็คอยติดตามคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ